ครับรับอะไรครับ
เอาอะไรพ่อ
เอาของกินเล่นมาก็แล้วกัน
อ๋อ
ของกินเล่น
อ๋อของว่างเหรอครับของว่างหน้านี้นะครับ
มีไหม
ดูดิ เอาน้องอันนี้แล้วกันนะนี่นะ
อ่า
ขนมปังหน้าหมูที่นะน้อง ขนมปังหน้าหมู
เออ เออพี่
เดี๋ยวเอา
ครับ พี่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อ่ะ
เอาก็ขนมปังหน้าหมูนี่ยังไงเล่า
เออ
เออ
เออคือ ขนมปัง แหมเปลี่ยนคือถ้าเป็นขนมปังอย่างเดียวนี่ก็โอเคนะครับแต่ถ้าหน้าหมู
ขนมปังนะ
มันทำยากครับพี่ มันโอ้ยมันทุเรศนะฮะพี่
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือคุณต้องทำหน้าเองใช่ไหม
สงสารผมเลยครับ ใช่ครับพี่ฮะ
ต้องทำหน้าหมูเองใช่ไหมอ๋อเปลี่ยน
อ๋อนะ
ครับ
อันนี้แล้วกันนะว่านะ นี่ขนมปังหน้ากุ้ง
นั่น
โอ้พี่
นะ
มันโอ้โห ขนมปังหน้ากุ้งแย่กว่าหน้าหมูอีกนะครับมัน โอ้พี่คิดดูดิว่าหน้าผมอย่างเงี้ยผมต้องทำให้เป็นกุ้งอ่ะแล้ว มันคงทุเรศนะพี่มันต้องมีกรีงอกมายาวๆมัน
ยาวใช่
เออทุเรศพี่เปลี่ยนนะครับสงสารผมนะครับเปลี่ยนนะครับ
อะไรเนี่ยพ่อเอาพ่อเลือกเลย
เอาสงสารมันเป็นเอาที่มันกินได้หน่อย
อะไร
อันนี้เอาขนมปังหน้าหอยที่หนึ่ง
ขนมปังหน้าหอย โอ้โหพี่จะ
เอาเนี่ยเนี่ยไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว
พี่จะทานจริงๆเหรอครับ
อ๋อ
พี่ เอาได้ฮะได้ฮะแต่ เอา รอสักครู่แล้วกันครับ
โอ้ลูกรัก
นี่ไงครับพี่ฮะเป็นไงครับขนมปังหน้าหอยครับ